และนี่ก็คือประสบการณ์ที่ได้รับจาก Persian Tomcat นะครับ F-14A IRIAF ครับ หรือที่เราเรียกกันว่า F-14A อิหร่าน ในช่วงสต็อกนะครับ ตัวเกมก็จะให้จรวด Sidewinder รุ่น P แล้วก็จรวด Phoenix รุ่น A มาให้กับเราในตอนเริ่มต้นอย่างละ 2 นัด เท่านี้ก็เพียงพอกับการไต่ค่าวิจัยที่เหลือแล้วครับ โดยส่วนมากผมจะอาศัยความคล่องตัวของมันเข้าไป dogfight แล้วก็จัดการมาในระยะใกล้ ช่วงแรกๆจรวด Phoenix จะยิงไม่ทันพวกจรวด Fakour นะครับ เนื่องจากจรวด Phoenix มีความเร็วต้นที่ช้ากว่า ต้องอาศัยยิงพวกที่แตกแถวออกมา ในช่วงสต็อกส่วนมากผมจะยิงได้ 1-2 kill เทคนิคที่ใช้ก็จะขึ้นไปปล่อย Fox 3ครับ และเก็บงานที่เหลือด้วยปืน ช่วงนี้ก็จะหิว kill หน่อยนะครับ บุกไปยิงถึงบ้านเลย โดยแนวทางการวิจัยของผมนะครับ จะมุ่งเน้นไปที่จรวดเป็นหลัก พอได้จรวด Sparrow นะครับผมก็จัด loadout แบบใหม่ โดยพกจรวด Sparrow ไปสูงสุดถึง 6 ลูก และจรวด Sidewinder อีก 2 ลูกครับ เทคนิคการบินช่วงนี้ก็จะบินต่ำออกข้าง และโฉบเข้ามาเมื่อเจอเหยื่อ โดยช่วงนี้ถือว่าบู๊สุดๆเลยครับ โดยเรดาร์ผมใช้เป็นโหมด ACM นะครับ ใช้คู่กับจรวด Sparrow ถือว่าใช้งานได้ดี มีระยะการยิงหวังผลลงมาตั้งแต่ 9 กิโลเมตรครับ โดยจะสามารถยิงได้ทั้ง Head on นะครับ แล้วก็ตามท้าย แต่ตามท้ายนี่ให้ยิงใกล้หน่อยครับ จรวดตัวต่อมาจะเป็น R27R1 ตัวนี้ผมถือว่าเปิดประสบการณ์เลย ไม่เคยใช้ของค่ายรัสเซียเลยนะครับ โดยจรวด R27 เนี่ยมันเลี้ยวได้ดีกว่า Sparrow อย่างในคลิปที่กำลังเห็นตอนนี้อยู่นะครับ R27R1 บวกกับเรดาร์อันทรงพลังทำให้เราสามารถล็อกข้าศึกได้อย่างง่ายดายแล้วก็จัดการลงได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกัน โดย loadout ในช่วงนี้ส่วนใหญ่ผมจะเน้นพก R27 ไป 2 ลูก เอาไว้ใช้ยิงในระยะกลาง ในส่วนของ load ใต้ท้องนะครับ บาง map แผนที่ใหญ่ เราจะใช้ Phoenix 2ลูกที่มีมาให้ตั้งแต่ช่วงสต็อก ถ้าเจอ map ที่เล็กลงมาหน่อยหรือว่ามีภูเขาเยอะ ผมจะเปลี่ยน load ใต้ท้องให้เป็นจรวด Sparrow 4 นัด โดยเกมช่วงนี้ก็จะแบ่งการเล่นออกเป็น 2 ส่วนนะครับ จะบินสูงปล่อย Fox 3หรือจะบินต่ำคอยยิงพวกบินสูงโดยการใช้ Fox 1ครับ จากในคลิปนะครับจะเห็นว่าผมอาศัยทักษะที่มีในการใช้เรดาร์สลับเป็นโหมด ACM แล้วก็ยิง R27R1 เข้าหาเป้าหมายที่กำลังบินสูง และมุ่งตรงเข้ามา Splash ครับจรวดถูกเป้าหมายอย่างจัง หลังจากจัดการเป้าหมายที่ 1 ได้ผมเลี้ยวขวาอย่างแรงเพื่อเข้าหาเป้าหมายที่ 2 ในช่วงที่เป้าหมายยังอยู่ห่างตัวเราออกไปนะครับผมยังคงปรับโหมดเรดาร์ให้เป็น Track Wide Scan เพราะถ้าหากมีข้าศึกลำอื่นผมจะได้มองเห็นก่อน เมื่อเป้าหมายอยู่ต่ำกว่า 9 กิโลเมตร ผมปรับโหมดเรดาร์ให้เป็นโหมด ACM และทันทีที่เรดาร์ล็อกติดผมได้ยิง R27R1 ออกไปข้าศึกพยายามหักหัวเครื่องหนีแต่ด้วยระยะ No Escape Zone แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะรอด และในขณะที่ผมฟาร์มจนเพลินนั้นก็ลอยมาแล้ว เมื่อเราวิจัยจนได้จรวด top อย่าง Fakour 90 แล้ว ก็สามารถแบกไปได้สูงสุดถึง 4 นัดใต้ท้อง โดยให้เราบินขึ้นไปหาความสูงประมาณ 6,000 เมตร ปรับเรดาร์เป็นโหมด Track Wide Scan เลือกเป้าหมายแล้วยิงได้เลย โดยส่วนมากช่วงนี้จะยิงกันตั้งแต่ระยะ 60 กิโลเมตรลงมานะครับ เพราะช่วงนี้ใครๆก็มี Tomcat ครับ แย่งกันยิง Fox 3 กันใหญ่เลย ส่วนผมน่ะเหรอยิงก่อนกลับก่อนครับ แล้วค่อยชื่นชมผลงาน สไตล์การเล่นในช่วงเนี้ยไม่ค่อยบู๊แบบช่วงแรกแล้วนะครับ เล่นแบบถอดสมองเล่นไปเลย สรุปข้อดีของเจ้า Persian Tomcat คันนี้มีจรวด Fox 3ที่มีความเร็วต้นสูงมาก และมีจรวด Fox 1อย่าง R27R1 เอาไว้ใช้ป้องกันตัวในระยะกลางและระยะใกล้ ส่วนข้อเสียน่ะเหรอ <laughs> RWR ครับ แยกไม่ค่อยออกเลยอะไรเป็นอะไร แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ปล่อยให้เวลาจัดการตัวเองไปครับ ฝึกฝนและใช้ เดี๋ยวเราก็เป็นเองครับ ในส่วนของความคุ้มค่าในการปั่นดาวเพื่อมาเอาเครื่องบินลำนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วผมมองว่ามันคุ้มค่ามาก ทั้งสมรรถนะของเครื่องบิน ทั้งอาวุธที่ดี โดยรวมแล้วถือว่า คุ้มค่ากับเวลาที่เราทุ่มเทแล้วก็เสียไปในหลายวันที่ผ่านมาครับ และผมเชื่อว่าใครที่ยังไม่เคยสัมผัส F-14 มาก่อน พอได้มาลองบินเจ้าตัวเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะต้องหลงรักมันไม่น้อยครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า